ทำงานอีกแล้ว นั่งทำงานทั้งวันเลยไม่เมื่อยเหรอคะ
อ๋อโอ้ยสบายสบายมากครับวันนี้ได้เก้าอี้ที่แบบมี option เสริมพิเศษมาหลายอย่างมากเลย option เดี๋ยวผมจะลองแนะนำเป็นอย่างๆว่ามันนั่งแล้วรู้สึกทำงานได้ในระยะเวลาหลายๆชั่วโมงรู้สึกสบายมากอันดับแรกก็จะเป็น soft ที่นั่งก็จะเป็นแบบนุ่มมือใกล้ครับนุ่มสบายตรงเท้าแขนก็จะเป็น soft นุ่มๆข้างหลังก็จะเป็นแบบตะข่ายสามารถปรับระดับตรงนี้ได้ระดับได้ดันหลังให้เราไม่ปวดเมื่อยแล้วก็จะมีพนักพิงหัวตรงนี้ที่เป็น soft นุ่มๆเหมือนกันที่สำคัญก็จะมีนี่เลยใกล้ๆมองมาดูนี่ครับเป็นที่ปรับสไตล์เก้าอี้ออฟฟิศนะครับยืดโช้คได้เป็นโช้คอัพโช้คอัพแล้วก็สามารถเอาลงได้กดล็อกได้กดล็อกแบบไม่ให้หลังเอนได้แล้วก็สามารถเปิดแล้วก็ทำให้หลังเอนอย่างนี้ได้และที่สำคัญปรับเอนนอนได้หลายระดับนี่ดูด้านนี้ครับนะหนึ่งระดับนะสองระดับสามระดับสี่ระดับนี่เอนนอนได้เป็นแบบเก้าอี้นอนพักดูทีวีก็ได้เป็นคล้ายๆแนวโซฟานี่อีก option หนึ่งพิเศษรุ่นนี้จะมีตัวนี้เลยในตะกร้าจะมีทั้งแบบพนักแบบวางขากับไม่มีแต่ของผมเนี่ยมีคือเป็นตัวท็อปตัวเต็มสบายๆเป็นอย่างนี้ได้นะเราก็จะสามารถนอนพักผ่อนในช่วงที่แบบเราเมื่อยหลัง หรือว่าเราไว้เป็นนอนดูทีวีอย่างนี้ก็ได้สบายๆนอนพักหลังเย็นสบายใครสนใจก็ไปดูลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ นี่สบายๆ